วันนี้พามาชมทาวน์โฮม 3 ชั้นครึ่ง 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำที่ เธอ ลาดพร้าว 93 บ้านของฉันคือเธอค่ะ เข้ามาจะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ มี built-in ชั้นวางของให้ด้วย ซึ่งใครที่มีปัญหาของเยอะนะคะ หมดปัญหาเรื่องนี้ได้เลย เพราะชั้นวางของเยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นยังทำเป็นชั้นวางหนังสือได้ด้วยนะ ต่อไปเป็นโซนครัวค่ะ ที่นี่เป็น Double Volume นะคะ ตีเปิด 2 ชั้นเลยทำให้ดูโปร่งโล่งมากๆ สามารถ built-in เคาน์เตอร์ครัว และซิงค์ล้างจานได้เลยค่ะ ผนังที่นี่นะคะยังเป็นผนัง 2 ชั้น ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงแน่นอนค่ะ ใครที่กังวลว่าอยู่ทาวน์โฮมจะเสียงดังรบกวนหรือเปล่านะคะ และห้องน้ำที่นี่เป็น full bathroom ค่ะ จัดเต็มให้ทุกห้องเลยค่ะ